มันอยู่ข้างนอกตัวนึงอ่ะเออ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง สวยขอบคุณที่ซ้ำให้ครับ เฮ้ยมีคนอีกตรงนั้นน่ะเห็นปะ กูว่าแล้วมันมาจากไหนตัวเนี้ยกูแตกดาวมันดาวมันดาวซ้ำดิซ้ำก่อนที่มันชุบตัวเองจะยีซ้ำเออ
โอ้ยซุปเปอร์จุกจะตายแล้ว
Airdrop ได้
กำแพงกำแพงกำแพง พี่ปอน airdrop ไปพี่
ซุปเปอร์จุก
มันไม่ดีอ่ะ
เหรอทางมัน
เออ
พี่ปอน โอเคตาย
ไม่ใช่ตัวนี้นะที่มึงยิงตายอ่ะ
ก่อแตกก่อแตก ไว้
ทำไมมี
ตรง market นะสามคนเลย
อ๋อเจอแล้วข้างบน เฮ้ยมัน buff แรมเซเว่นว่ะว่ามันยิงแบบ
โกนะ
ข้างหน้าข้างหน้าซัดเลยเตรียมลงเลยลงเลยลงเลย
ลงลงนานแล้ว
มันดาว มันดึงอยู่
ไว้เลยเหรอ
มันลงมามันลงมามันลงมา ตายหมด
ทางสุดทาง
ไม่เห็น มุมพี่ไม่เห็น
ตายอุ้ย
ไหนช็อต
มันหลบมันหลบตอนแรกมันอยู่สุดทาง
มันเดือดจังวะ
ตายโง่ข้ามมันก่อน
เจอแล้วเจอเจอเจอ ดาว
สวยตามมัน เอ๋เอ๋ไม่ หมดแล้วตรงนั้นอะ เขียวอะ
นี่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 
ค่อยเล่นค่อยเล่น
ระวังซ้ายนะมาร์คแดงมีนะ
เราค่อยเล่น
มักแดงตายมักแดงตายเอ๋มักแดงตายเหลือสองตีมารวมเรา
มานาน
เอ๋บังเกอร์
สองตัวเลยขวา
เอ๋ปืนดีๆยิงก็ได้เอ๋ ไอเอ๋ทิ้งกูลงมาข้างล่างอีกไอเอ๋
โอ้โหแพ้ไอ้เหี้ย
มันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมี
ตามกูมา
เอ๋ โอ้ my god
โอ้โหแล้วบอกซ้ายไม่เห็นไม่เห็น
เกือบ
เอาแตก เอาแตกจะตายแล้ว ถอยมาได้ปะ
ดาว
ถอยมาถอยมาถอยมาพี่จะถอยมา โอ้ยแล้วล่ะ
เอ๋มันดาวอีกหนึ่งเดดาวอีกหนึ่ง
อันนั้นคุณภาพ
ดาวอีกอุ้ย ดาวอีกหนึ่งเอ๋
ซ้ายซ้าย โดนมันโดนโดนบวกมันบวกกันอยู่ พี่เท่
พี่ พี่พี่เปิดกล่องพี่เปิดกล่องพี่เปิดกล่องเอ้าได้ได้หนึ่งคิว
อ่ะ ไม่ทันไม่ทัน
แบบประมาณว่า
เฮ้ย ใครผลักประตู
พี่เอ้ยเอ๋เยอะ ดาวหนึ่งข้างล่างพี่แชมป์ช่วย
กำลังไป
กี่ตัวกี่ตัว
อุ้ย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 ไฟ frame drop frame drop เอ๋เข้า
ตัวตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เล่าต่อพี่พี่เล่าต่อ
เออกำลังมา
ขึ้นมาได้มาแล้วอยู่ขวา
พี่หาบันไดไม่เจอ พี่มันมา
ดาว
น้องบันไดอยู่นี่น้อง
โถ่เอ้ยแต่วันนี้
ไอรอนแมนยิงกันอ่ะ
โคตรเหี้ย แล้วแบบนี้อะไรแค่หกนัดอ่ะพลาด
เฮ้ยนัดเดียวยิงใส่ตัวนัดเดียวปิวเลยยิงใส่ตัวนัดเดียวปิวเลยปิวเลยแบบมันไม่
มันใกล้มึงแล้ว มันรู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้น
ยิงได้เหรอ
เอ๋ด็อกไปหนึ่ง
อันไหนตัวนึงวะเมื่อกี้เห็นอยู่
ตัวท้ายตัวท้าย
ตัวรถบักกี้มั้ง
เฮ้ยมีคนพุ่งมา
ทีวีนะ นี้เลยนี่หว่า รอรอโผล่
ข้างหลังตัวเพื่อน
ดาวหนึ่ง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 
ดาว
ซ้ายมือที่มา
ยิงได้พี่ยิงได้
ตรงนี้ไม่ได้ซ้ำโอเค แล้วคือเมื่อกี้ฮาบีก็ไม่เจอ
กลาง กลางซ้าย
ฮาบีไม่เจอด้วย
โค้ดแม่โค้ด ไม่จับ
อยู่ในรถ
แชมป์กูเฉยเลยวะ
เฮ้ย
รถปรับ
ตายหนึ่งข้างล่าง
ไว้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  ไว้แล้ว
ลง ยิงฟรีก่อนพี่ลงก่อน ก่อแตกดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เหลือสไนเหลือสไน เหลือสไน ตาตีเราระวังมันขึ้นสลิงนะ
เฮ้ยมัน
มันลงแล้วมันลงแล้ว
ดาวหนึ่งลงมาช่วยหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปั๊มเกาะปั๊มเกาะปั๊ม
ดาวสอง
อยู่อยู่ฝั่งพี่บอล
สวย
สวย
ตาย
ไอ้เหี้ยมันยิง
จริงแม่นจริง ระวังเลย
ตัวผู้หญิงใช่ปะ
เออไม่ไม่รู้พี่ยังไม่เห็นเลยอะแต่แม่งยิงพี่
นี่ฝั่งนี้ นี่บ้านหลังนี้ สองตัวเลยอุ้ย
ดาวหนึ่ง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 
อ่าโดนโอเดในคุกมันอยู่ยากจังวะรู้สึกว่า
ต่อไป เฮ้ยกูลงไปแล้วลง
ดาวหนึ่งเร็วช่วยเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออกูลงกูกูกำลังลงกูกำลังลง
ดาวสองแล้วเร็ว
กูกำลังลงกูกำลังลงไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ปืนเลย
ดิ่งไปทุบแม่งเลยพี่ถ้ามันดาวเยอะ
ดาวสามแล้วไป
มันอยู่นั่นน่ะเอ่อโกดังตัวท้ายอ่ะ
โอเคโอเค
กำลังมากำลังมา
ขวา เฮ้ย
ได้ปะ นู่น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 
มีคนยิงตามมันมา
นู่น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 ข้างล่างข้างล่างผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้มันนอน
เจ็บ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 
พี่แชมป์มันนอน เฮ้ยไม่มีระเบิดอ่ะพี่ เออพี่
สวย
จะขึ้นไปเก็บตังค์ป่ะเท่ไม่เก็บวันนั้นให้ไป
โอ้โหเหี้ย
พี่แชมป์โดนพี่แชมป์โดน เอ๋มันวิ่งใส่พี่แชมป์แล้วเอ
สวยเอ๋สวยสวยสวย
อ
ไว้ไว้สองตีเลยตีหลังก็ไว้แล้ว
พี่เท่เองฮัลโหล ดาวพี่ตายอ้าวมันอยู่กับกล่องระเบิดมันอยู่มันอยู่กับกล่องกระสุน เอ๋ไป
นอน
ดาวอีกดาวอีก
สไนอ่ะ ตัวเหี้ยนี่มันคือสไนบน
เจ็บแล้วซ้ำไปเจ็บแล้วซ้ำเลือดเข้าเลือด ดาวดาวตัวหลังดาวตัวหลังดาว
ดาวสองตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยพี่แชมป์ควย
ไม่รู้อยู่ไหน
พี่แชมป์ล่อ
ไม่รู้อยู่ไหนมันมันตายแล้วตัวนั้นอ่ะ
โคเวอร์ ซ้ายมือ
เอาเลยใช่ตัวเนี้ย ระวัง
มันเอาไอ้เอ๋ไอ้บอกไอ้เท่ไอ้เท่มันสองสองขึ้นชั้นสอง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยปืนมันโอพีว่ะ
รอยิงด้วยเหรอ
ก่อแตกพี่แชมป์ก่อแตกสองเลยพี่แชมป์ ดาวหนึ่งพี่แชมป์พี่ดึงเลย
พี่ต้องแตะเอ๋ก่อน
เออดึงเลยยิงเลยเท่ยิงสัก
นี่อันนี้มันนอนอยู่ เจ็บมาก
เอ้ย เอ้ย อะไรจากไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตัวใกล้
เฮ้ยดาวสอง ใช่ปะ
เอ๋ตัวท้ายเอ๋
ว้ายตัวตายเหี้ยอยู่นี่
อ้าว
ตกใจเลย
โอ้ยเอ้ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ตายได้นะ
มันตายแล้วเอ๋
ชุบเสร็จแล้วตัวนึง
ดาวอีกเอ๋
ไม่โดนว่ะ
เฮ้ย เอ๋มันอยู่บนยอด
พี่หน้าพี่ก็สามคนแล้วมาให้หน่อยเดี๋ยวยิงให้
ดาวหนึ่ง
เดินเลย ค่อยๆเดินไปพี่เดินเลย
เอ๋เจ็บเจ็บ
อ๋อสามไอหมดสัญญาแล้วมันก็ไม่ต่อ
เฮ้ยเอ๋ ดาวหนึ่ง หลังตึก
หลังเข้าโอ้โหสัตว์
ขอปั๊มต่อแป๊บนึง
ก่อแตกดาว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 มันดาว มากี่ตัวแล้วเนี่ยมันดาวไปกี่ตัวมันมีชุบตัวเองปะเนี่ย
สาม สามมันชุบตัวเองไปคนหนึ่งละ เหลือตัวนึง
โอ้โหเกือบไม่ทันพี่แชมป์
โทษโทษเลยพี่ยามเมื่อกี้
เฮียเกือบไม่ทัน
ลืมไปมีตังค์
เฮ้ย
เข้าในเข้าใน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเฮ้ยหลบก่อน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  ชิบหายแล้ว
เหี้ยข้างหลังไอ้สัตว์ ห่วยเอ้ย มาเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยข้างหลังยิงเอ๋